ไปดูกันเลยแล้วเดี๋ยวแบบว่าเข้าเขตมันเป็นสองส่วนที่เนี่ยของอุทยานของหลวง
โอเค
อนุญาตนะพี่แต่เราไม่ทำกระบวนการเอกสารให้ครบถ้วนแล้วกัน
อืม
คือเขามีแบบฟอร์มเลยคำข้อเขากฎหมายนี้มันออกมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเนาะเรื่องการขออนุญาตจริง
ไฟฟ้าผม ไฟฟ้าผมก็ไม่มีปัญหานะเออถ้า
อุทยานเนี่ยเขาก็เขาก็
ถ้าเจ้าของพื้นที่โอเคเนี่ย ไม่มีปัญหาเลย
ที่พรบอุทยานปีหกสองเนี่ยเขาเขียนเลยเพื่อความมั่นคงทางพลังงานเลยเขาอนุญาตให้พี่ขออนุญาตได้เลย
เออ เออ คือที่ อย่างอย่างง่ายๆเนี่ยไปสังขะ เรารู้แล้วว่าสังขะไฟไฟดับ ผมจะขอตั้งสถานีที่สังขะแม้กระทั่ง ทำร้อยสิบห้าขึ้นไป
เข้าใจ
ทำ อี ไอ เอมาเนี่ยห้าปีแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
คือคือ คืออย่างนี้พี่อย่างนี้ อี เอ พี่เนี่ยจริงๆมันบริษัทที่ปรึกษาทั้งหมดผมยังขออนุญาตได้อีเอ
อ๋อไอ้ไม่ไม่
ผมจะจบแล้วสองปี
E E E A เนี่ยสองปีเนี่ยจบในเรื่องของการว่าจ้าง
อ่า
นะจ้างมหาลัยหรือจ้างอะไรบริษัทมาปรึกษาแต่ว่าผ่านคณะแต่ละคณะคราวก่อนนี่นะอ่าลุงป้อมเนี่ยเป็นประธานคณะ
คืออย่างนี้
ยังไม่ถึงไหนเลย
มันเป็นหน้าที่บริษัทที่ปรึกษาที่การชี้แจงกับกรรมกรรมการ
ใช่ใช่ ลงไปครั้ง
คือต้องชี้แจงให้ได้ไง
ครั้งหลังสุดนี่เมื่อเมื่อปลายปลายปลายปีที่แล้ว
ต้องต้องทำสัญญากับที่ปรึกษา
อ่าพี่ว่าสองปี
ใน
อ่าพี่ต้องทำสัญญา
อ่ะ อันนั้นอันนั้นน่ะเขาจบแต่ว่าไปคณะอื่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่จบที่ศึกษา
ไม่ผมว่าไม่ใช่พี่เข้าใจผิดพี่เข้าใจผิดขยายถนนสังขบุรีเนี่ย
ไม่ใช่ ผมว่าท่านสสลองลองลองไปตามมาสังขะแต่ทีว่าว่าห้าปีแล้วยังไม่ไม่เสร็จ
เอางี้เอาผมเล่าให้พี่ฟัง คือถนนของกรมทางหลวงนี่ทำ อี เอ นี่นะเรื่องอะไรอีกนิดหน่อยผ่านแล้วสองปี
อืม อืม
ทำถนนขยายถนนเนี่ยไปเปิดเข้าเปิดอะไรอย่างผ่านเลย
คือ
อยู่ที่ว่าบริษัทที่ปรึกษาพี่เวลากรรมกรรมการเขาแย้งมาเนี่ยคุณมีไปทำอะไรแล้วตามนั้นไหมเอกสารอะไร
ใช่ เขาก็ให้ทำ ส่งไปมาส่งไปส่งไปส่งมา
ถูกถูก ใช่
เออมันส่งไปส่งมาส่งไปส่งไปส่งมาห้าปี
แสดงว่าไอ้บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยมันไม่ได้เรื่องมันไปทำไม่ตรงเขาเขาบอกให้ให้ให้ทำอันนี้คุณไปทำอย่างนึงอะไรอย่างนี้
ห้าปี เราก็เลยว่าเฮ้ย
จริง
ไฟฟ้าเตรียมงบประมาณเตรียมอะไรไว้หมดแล้วแต่ว่ามันมันยังเดิน
จริงๆทางนี้เขาไม่เคยคัดเลยนะพี่นะมองพี่คนเลย
เดินไม่ได้ มันยังเดินไม่ได้
หน่วยกรมป่าไม้อุทยานไม่เคยคัดเลยเขาช่วยด้วยเดี๋ยวนี้
อืม
แต่เอกสารต้องเป็นไปตามระเบียบเขาเขามีระเบียบทั้งประเทศ เดียวกันไม่ใช่ว่าแยกเฉพาะไม่มี
มันมันมัน
วันนี้ผมว่าเป็น
มันไม่ได้ผ่านหน่วยเดียว
มันคือไม่เข้าใจ
มันไม่ได้ผ่านหน่วยเดียวผ่านกรมอุทยาน
อ่ะเขาต้องแยกคำข้อต้องแยกนะ
นะผ่านคือผ่านแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ว่าอ่าคณะใหญ่เนี่ยทำไมไม่เรียกมาคุยกันพร้อมกันอ่ะพอจบป่าไม้เสร็จอ่ะไปอุทยานจบอุทยานเสร็จไปอีก
ไม่ได้ไม่ได้ คืออย่างนี้พี่ผมอธิบายพี่นี่อย่างนี้นะ
มันมันก็เลยแบบห้าปีไม่ถึงไหน
คืออย่างนี้ป่าไม้เขาจะอนุญาตเนี่ยเฉพาะในเขตของเขา
อืม
อุทยานเขามีกฎหมายเขามีหนังสือเอกสารระเบียบของเขาพี่ต้องแยกข้อพี่ไม่ใช่ข้อรวมนะ
อืม เนี่ย ใช่
พี่ต้องข้อขายข้อมันนะ
เนี่ยพอ
เข้าอธิบดีคนละคนหนังสือหลักฐานวิธีการ
พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยแบบว่า มันมันเลยไปคนละทิศคนละทางนะแล้ว มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
จริงๆเนี่ยพี่ ผมว่าพี่ไม่เข้าใจผมเลยเข้าใจผมข้อเขาไม่เคยคัดถนนนะผมก่อสร้างถนนในเขตอุทยานทำไมห้วยเม็กภูเตยสะพานลาวภูเตยสายไฟยื่นมันง่ายกว่าที่นี้
อืม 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 ผม ไม่ช่างคือคืออย่างนี้
เพราะว่าเขาเขียนชัดเจนไว้
คือ ผมว่าท่านสสอาจจะไป บอกในคณะกรรมาธิการก็ได้ว่าให้ให้มันเป็น process ที่มันชัดเจนมี เอส โอ เอ สักหน่อยนึงเป็นข้อตกลงกันว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ย กี่เดือนกี่ปีให้มันจบ ไอ้นี่มันมันไม่จบสักทีอ่ะพอไม่จบสักทีเนี่ยไฟฟ้าทำอะไรไม่ได้
คุณหมอพี่เอาเอกสารมาดูว่ามันผิดพลาดอะไร
เออ เรามีเราเราเรามีหมดเลย
พี่เอางี้ เอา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 สัญญาจ้างมา
แม้กระทั่ง
บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยตามผอของสำนักงานนโยบายกระแสมาเซ็น
ได้ ได้เดี๋ยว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 จะส่งให้
เออพี่ส่งมาให้ผม
แม้กระทั่ง
จริงๆเออสอบพ่อ
เออมัน
เนี่ยผมผมเซ็นสอบพ่อให้
เข้าไปข้างในอ่ะ
อ่าเนี่ยผมเซ็นสอบพ่อ
ไปติดอยู่อย่างนั้นเออเราไม่ถึงไหนสักที
ไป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 อยู่ในตรงไหน โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องอ่าท่านลองเอาเอาห้องอ่าอ่าท่านลองท่านลองเป็น
ได้ได้ได้ไก่ก็เสริมหน่อยก็ได้
อ่าตัวนี้อ่า บ้านอ่า เดี๋ยวก็คู่กันนะไม่เป็นไรถามได้
ปฏิบัติตามมติครม.เมื่อวันเมื่อมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่ให้ผ่อนผันในการยกเว้นระเบียบในการขอ น้ำไฟนะครับซึ่งเป็นสาธารณูปโภคสำคัญของพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยมีท่านสสพนมโพแก้วของเราเนี่ยก็เป็นผู้ที่มาติดตามงานอยู่โดยตลอดนะครับวันนี้ท่านก็ได้เข้ามาร่วมประชุมและให้ข้อมูลกับเราด้วยเรามีผู้แทนของสคทช.ผู้แทนของการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับแล้วก็ผู้แทนของจิสด้ามาร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าในประเด็นนี้นะครับวันนี้ได้มีการกำหนดแนวทางในการ รันงานของเราเนี่ยทั้งหมดเก้าขั้นตอนด้วยกันนะครับก็จะมีการ ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อให้เข้าไปสู่ระบบการขอไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องนะครับบางรายเนี่ยอาจจะต้องดำเนินการถึงเก้าขั้นตอนจริงแต่มีบางรายเนี่ยสามารถทำจากขั้นตอนที่สองไปสู่ขั้นตอนที่เจ็ดแล้วก็ได้รับไฟฟ้าในอีกไม่นานนี้ด้วยกันนะครับเมื่อมีข่าวที่เราจะ ติดตั้งไฟฟ้าให้กับคนกลุ่มนี้กลุ่มแรกเนี่ยเราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับปัญหาและอุปสรรคที่เบื้องต้นตอนนี้มีอะไรบ้างครับตอนนี้
ปัญหาอุปสรรคตรงนี้นะครับเดี๋ยว ในฐานะของผู้แทนพี่น้องประชาชนนะครับท่านสสพนมโพแก้วของเราเนี่ยจะได้นำเข้าไปสู่สภาอีกครั้งหนึ่งและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนั้นอยากจะขอให้ท่านได้ได้นำเรียนให้พวกเราได้ทราบด้วยครับ
ก็ขออนุญาตชี้แจงเสริมท่านรองผู้ว่านะครับ วันนี้ฝากพี่น้องประชาชนให้เข้าใจตรงกันว่า วันนี้ทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเอง หรือสำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติเอง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเอง พยายามที่จะเร่งรัดผลักดันให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงสาธารณูปโภคอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับ แต่มันอาจจะติดข้อกฎหมายบางประการที่เราจะต้องไปแก้ไข แล้วก็ไปดำเนินการ มันมีกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายนะครับ เพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยมันต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่งั้นผลมันจะย้อนกลับมาถึงตัวที่อนุญาตแล้วที่ปฏิบัติจะทำให้ต้องมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปปชหรือสตงเองนะครับ วันนี้ทุกส่วนราชการมีความตั้งใจจริงนะครับ จะแก้ให้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีสุรพงษ์ด้วยท่านก็จะตอบถามเรื่องนี้ตลอดนะครับนั่นนายกแพทองธารชินวัตรแม้แต่สสเองทั้งจังหวัดกาญจนบุรีก็ มีความห่วงใยเรื่องนี้อยู่ก็พยายามผลักดันนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังลำบากอยู่ที่ยังเข้าถึงไฟฟ้าไม่ได้ประปาไม่ได้ให้นิรอนิดหนึ่งนะครับ เพราะพวกเรานะครับจะเร่งผลักดันให้แล้วเสร็จให้โดยเร็วครับขอบคุณครับ
จากกรณีที่ไฟฟ้าโยนให้กรมธนารักษ์บ้างตรงนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าว่าโยนนะครับ แต่มันเป็นเรื่องเอกสารทางราชการเอกสารกันนะครับ เพราะวันนี้เรามาพูดคุยกันโดยท่านผู้ว่าและท่านรองเนี่ยนะครับ ก็คือเราทำไงให้แล้วแต่ทุกส่วนมีความเข้าใจตรงกัน แล้วเดินไปทางเดียวกันทิศทางเดียวกันครับ